อันนี้คือมะละกอดิบๆ อันนี้คือมะละกอดิบๆนะจ๊ะ แล้วนี่คือหอยเสียบ
หอยเสียบอ่า
หอยเสียบแห้งๆเนี่ยนะ
ใช่ใช่
ใช
แล้ว
่
ฟัน
เขาก็
ฟันดีๆ นี่กินนะอร่อย
กินกับน้ำจิ้มแล้วก็ใส่มันปันดีๆด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ฟันไม่ดีแข็ง
ลอง
จิ้มกับน้ำ
อยู่
ชิมดูค่ะ
จิ้ม เดี๋ยวพี่ชิมให้ดูนะ
อารมณ์เหมือนส้มตำอ่ะ
ดึงเลยค่ะ
อื
ต้องกระชากนะ
ม
กินดึง
ต้องกระชากปึ๊บเออ
อื
นั่นแหละค่ะ
ม
นั่นแหละ นั่นแหละ หอยมันย่างนานแล้วก็เลยแข็ง
ต้องกินแล้วจะรู้ว่าทิชชู่ค่ะ
ปานประหนึ่งอะไรคะปานประหนึ่งอะไรคะ
อันเนี้ยมันเหมือนอารมณ์เหมือนส้มตำ
อร่อยไหมคะทานร้อน
อืม มันก็จะคล้ายๆส้มตำไทย
อืม ส้มไทยใช่
ใช่ค่ะ
โอ้ยแต่มึงรู้นะ
ถ้าไม่มาไม่ทานไม่ได้นะ
แต่ถ้าจะทานให้อร่อยนะ ต้องไปทานที่ร้านย่างปุ๊บกินปั๊บอะไรอย่าง
ไม่เคยเห็น
ใช่อร่อยจริง
นั้นแล้วก็นั่งยองๆอะค่ะ
อืม เขาขายเหรอคะเนี่ย
ตอนเย็น
ขาย
เดี๋ยวเพจจันจะมาเรื่อยๆหัวหิน
อืม
อ่า
เอ้าเนี่ยค่ะเราน้อยคุมกองสวัสดิการสังคมพี่น้อยมีอะไรคุย
ขอบคุณมากค่ะ แล้วจะทำไงคะเนี่ยจะกินเข้ามาแล้ว
ได้ได้ค่ะอันนี้ปลาริวกิว
ได้เลย อร่อยดีท่า
อ่ะอร่อย
มันเหนียวนะคะ
เดี๋ยวให้เด็กมา
แต่พี่มัน